โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ก็คลิปแรก 3 คู่เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 ในรอบลีกเฟสครับ ไปที่เวลาตี 2ทั้งหมดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมัน จะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาจากสเปนครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมแรกรายการนี้บุกเสมอยูเวนตุสมา 4-4 นะครับ ในลีกสุดสัปดาห์เปิดบ้านชนะไมนซ์มา 2-0 ครับตัวหลักมาเซลซาบิเซอร์ คาริมเดเยมี่ยูเรียนบันชิรูกูลาซี่พักในเกมลีกเพื่อเล่นคืนนี้เลยครับเจอกับบิลเบา เกมแรกไปแพ้คาบ้านกับอาร์เซนอลมา 0-2 นะครับแถมล่าสุดในลีกสุดสัปดาห์ ก็บุกไปแพ้บียาร์เรอัลมา 0-1 นิโก้วิลเลียมส์แนวรุกตัวเก่งยังเจ็บนะครับ ตัวหลักๆก็ออยฮันซันเซตอินกี้วิลเลียมกอกากูรูเซตานะครับ เจอกันล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 4 ปีก่อน ตอนนั้นบิลเบาชนะ 2-0 ก่อนเกม ดอร์ทมุนด์เป็นต่อนะครับ จริงๆ ชื่อชั้นนะพอกันแต่ว่าบิลเบาฟอร์มแย่นะครับ แพ้ 4 จาก 5 นัดหลังสุดทุกรายการวัดใจดอร์ทมุนด์เลยครับ เล่นในบ้านจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเบียเร่าจากสเปนครับจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสจากอิตาลีเบียเร่าเนี่ยเกมแรกบุกแพ้สเปอร์มา 0-1 แต่ว่าในลีกทำได้ดีนะครับเปิดบ้านเบียดชนะบิลเบามา 1-0 ครับตัวหลักก็ปาเป้เก นิโคลัสเปเป้ทาจอนบูคานเน่นนะครับแล้วก็จอร์เจสมิเกลตัสเซ่เจอกับยูเวนตุสเกมแรกเปิดบ้านเสมอดอร์ทมุนด์มา 4-4 นะครับในเกมลีกสุดสัปดาห์เปิดบ้านเสมออตาลันต้ามา 1-1 ตัวหลักก็เคฟเฟนตูรามเวสตันแม็กเคนนี่ดูซันวลาวิดเคนานยิลดิสโจนาธานเดวิดพวกนี้นะครับ เจอกันล่าสุดคือแชมเปี้ยนลีก 2022 ในรอบ 16 ทีมนะครับ ตอนนั้นนี่แม่เสมอกัน 1-1 ที่บ้านของบียาร์เรอัลแต่ว่าเกมเยือนบียาร์เรอัลบุกชนะ 3-0 เขี่ยยูเว่ตกรอบนะครับ ก่อนเกมเขามองบียาร์เรอัลเป็นต่อเล็กน้อยบียาร์เรอัลเนี่ยชนะมา 3 เกมติด แต่พี่เจตยังชอบความเหนียวของยูเวนตุสนะครับ เกมนี้มีโอกาสออกเสมอครับ ซื้อ 2 มุมวัดใจยูเวนตุสไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ปิดท้ายที่โมนาโกจากฝรั่งเศสนะครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้จากอังกฤษโมนาโกเกมแรกบุกไปแพ้คลับบรูซมาเละ1-4 แถมสุดสัปดาห์ก็บุกไปแพ้ลอริยองในเกมลีกมา 1-3 นะครับเดนิสซากาเลียกับอเล็กซานเดอร์โกโลวินยังเจ็บ ตัวหลักๆก็มาดูคูลิบาลีทาคุมิมินามิโนะมิกาบิเรตอันซูฟาตินะครับเจอกับแมนซิตี้เกมแรกเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะนาโปลีมา 2-0 นะครับแถมในลีกสุดสัปดาห์ก็เปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่มา 5-1 ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับตัวหลักฟิลโฟเดนเชเรมี่โดกูครับซาวินโยเออร์ลิงฮาลันนะครับเจอกันล่าสุดคือแชมเปี้ยนลีก 2017 ตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้เปิดบ้านชนะ 5-3 โมนาโกก็เปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อแม้ว่าจะมาเยือนแต่เหนือกว่าครับโมนาโกอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดพี่เจนมองว่าเสร็จแมนซิตี้แน่ครับจะบุกไปเบียดหน้าอย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย